ส่งกำลังใจครอบครัวน้องจูน เรียกได้ว่าจากกรณีที่นางสาวภัทริกาสุขบัวหรือน้องจูนนักกีฬา E-Sport สังกัดทีม MS ชลบุรีประสบอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ล่าสุดน้องจูนได้เสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมากหลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชขณะที่ Facebook MS ชลบุรีซึ่งเป็นต้นสังกัดมีการโพสต์ข้อความไว้อาลัยถึงน้องจูนระบุว่าสโมสร MS ชลบุรีขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของน้องจูนภัทริกาสุขบัวหนึ่งในครอบครัวฉลามชลของเราทั้งนี้สโมสรขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของน้องจูนมาณที่นี้ JUNEOXZY จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไป ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวรวมถึงเฟซบุ๊กของน้องจูนก็มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก